ชงชาแล้วไม่เข้มสักทีอะค่ะ เราจะแก้ปัญหายังไงนะคะ เราต้องกินหมดขนาดนี้เลยเหรอตัวนี้เนี่ยเราจะได้ความเข้มที่เป็นชาที่เข้มขึ้น ตัวนี้เราจะได้ความฝาดของชานะคะ ที่มันติดปากอะค่ะมากกว่า สวัสดีค่ะ เน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาตอบคำถามนะคะ เพราะว่ามีหลายๆคนเลยค่ะที่ถามเข้ามานะคะว่าชงชาแล้วไม่เข้มสักทีอะค่ะ เราจะแก้ปัญหายังไงนะคะ บางคนก็บอกว่าเราแช่ชาให้นานขึ้นดีไหม บางคนก็บอกว่าเราเพิ่มชาดีไหม หรือเราจะทำยังไงดีนะคะ วันนี้ค่ะเน่ก็เลยว่าเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะคะว่าวิธีการที่เราต้องการให้ชาของเราเข้มขึ้นแล้วอร่อยขึ้นด้วยเนี่ยเราจะมาทำวิธีไหนดีนะคะ จริงๆเราต้องบอกว่าการที่เราจะแช่ชาให้นานขึ้น จริงๆมันก็เข้มขึ้นแหละ แต่เดี๋ยวมันจะมีอะไรตามมาด้วยเดี๋ยวมาดูกัน หรือการที่เราเพิ่มชามันก็อร่อยขึ้นแหละมันก็เข้มขึ้นแหละนะคะ แล้วเราจะได้แบบไหนที่มันทำให้เราได้ชาที่มันอร่อยกว่ากันแบบนั้นนะคะ ถ้าอย่างนั้นค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาชงชากันเลยค่ะ2แบบนะคะปกติแล้วค่ะ เวลาที่เราแช่น้ำชาด้วย French press นะคะ วันนี้เราชงชาด้วย French press นะ ปกติแล้วเวลาที่เราแช่น้ำชาด้วย French press เนี่ยค่ะ เราจะใช้สูตรของเน่นะคะ ถ้าหากว่าเราใช้เป็นชาตัวนี้นะ ชาของ Oriental Coffee เนี่ยค่ะ สูตรของเรานะคะก็คือจะเป็นชาที่ 1 ช้อนตวงนะคะ หรือว่าประมาณ 10 กรัมเนี่ยค่ะ ต่อน้ำร้อนที่ 150 ml แล้วเราก็จะแช่ชากันที่ 2 นาทีนะคะ อันนี้คือสูตรที่เราใช้กันปกติทั่วไปเลย แล้วทีนี้พอถ้าเราอยากจะได้ชาเข้มขึ้นเนี่ยเราจะมาใช้วิธีแช่ให้นานขึ้นดีไหม หรือเราจะมาใช้วิธีเพิ่มชาให้มากขึ้น เราจะมาทดลองกันค่ะ แล้วเราก็จะมาชิมกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันค่ะ เราจะมาทดลองว่าจากที่เราเคยแช่ 2 นาที วันนี้เราจะมาแช่ 3 นาทีดูนะคะ ว่าถ้าเราแช่นานขึ้นเนี่ยชาเราจะเข้มขึ้นไหม หรือเป็นยังไงมาลองกัน เราจะใส่ชาเท่ากันเลยนะคะอันนี้นะคะ ตอน1สูตรเนี่ยจะใส่ชาที่ 1 ช้อนตวงนี้นะคะ เราเคยชั่งกันแล้วเนี่ยประมาณ 10 กรัมค่ะ 1 ช้อนตวงนี้เราจะใส่น้ำที่ 150 ml เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้จะใส่ 3 ช้อนตวงนะคะอันนี้นะคะ 3 ช้อนตวง 1 สูตรน้ำ 150 ml เพราะฉะนั้นอันนี้ 3 ช้อนตวง เราก็จะใส่น้ำมาที่ 450 ml ค่ะ อันนี้นะคะน้ำ 450 ml นะคะ เราก็เทลงมาเลยนะคะ พอเราเทเสร็จแล้วค่ะ เอาช้อนคนนิดนึงค่ะเอาช้อนคนให้ชากับน้ำเข้ากันนะคะ คนเสร็จแล้วเราก็เอาฝาเขาเนี่ยค่ะ ตัวฟิลเตอร์นะคะ ปิดลงไปค่ะ เอาแค่จุ่มชาลงไปนิดหน่อยพอแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาจับเวลาปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้เวลาที่ 2 นาที วันนี้เราจะลองที่ 3 นาทีดูนะคะเดี๋ยวเราจะแช่ชาไว้อย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้น้ำชามาเรียบร้อยค่ะ 3 นาทีที่เราแช่ไว้ค่ะ กดลงเลยนะคะ พอเรากดลงเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็มาเทใส่เหยือกเก็บเอาไว้ก่อนเลยค่ะ อันนี้ก็คือการที่เราทำน้ำชาเก็บเอาไว้แบบปกติเลยเนาะตอนนี้นะคะ เราได้ชาแบบที่1มาเรียบร้อยนะคะ ก็คือแช่ให้นานขึ้นกว่าปกติมาอีก1นาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าเราได้ชาเข้มขึ้นหรือเปล่านะ อันนี้เก็บไว้ก่อน ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบที่2ที่เราจะทำให้ชาเข้มขึ้นกันค่ะ ก็คือเราจะมาเพิ่มชากันนะคะ จากปกติแล้วเราใส่สมมติว่าถ้าเน่ทำเนี่ยค่ะ ก็คือ3สูตรเนี่ยเน่จะใช้ชาที่30 กรัมใช่ไหมคะ ก็คือ3ช้อน เดี๋ยวเราจะมาลองเพิ่มดูค่ะว่าเราจะใช้เป็น3สูตร แต่ว่าเราจะเพิ่มชาขึ้นมาอีก1ช้อนเป็น40 กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเน่ก็จะใส่ชามาค่ะ เป็น40 กรัม ก็คือ4ช้อนนะคะ 1 2 3 4 แล้วเราใส่น้ำเท่าเดิมค่ะ ก็คือ 450 ml นะคะ ก็คือเท่ากับ3สูตรแล้วเนาะ ก็ใส่น้ำมาเท่าเดิมเลย 450 ml เทน้ำลงไปเลยนะคะ ตอนนี้เท่ากับน้ำเราใส่เท่าเดิมเลยนะคะ แต่ว่าเราใส่ชามากขึ้นค่ะ เราก็คนให้เข้ากันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็จะแช่ชานะคะ ด้วยเวลาเท่าที่ปกตินะคะ สูตรปกติก็คือ2นาทีนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาก่อน ปิดฝาเหมือนเดิมเลย จะ จุ่มชาลงไปนิดเดียว แล้วเราก็กดเลยนะคะ 2 นาที เท่ากับว่าสูตรนี้ของเราคือแช่ชาในเวลาเท่าเดิมแต่เพิ่มชา โอเคค่ะ 2 นาทีผ่านไปนะคะ เราก็แช่ชามาเท่ากับสูตรนี้ 40 กรัม ต่อน้ำ 450 ml กดลงเลยค่ะ แล้วเราก็มาเทใส่เหยือกเอาไว้นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะเนี่ยก็มาทำชาที่เป็นแบบเข้มเนี่ยค่ะ 2 แบบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบชาสูตรปกติกันดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้มาเปรียบเทียบกันได้ค่ะเดี๋ยวเนี่ยทำชาสูตรปกติให้ดูอีกทีละกัน revise ทีนี้แน่ว่านะคะ เดี๋ยวเน่มาทำสูตรปกติเปรียบเทียบไปด้วยเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเวลาชิมเราจะได้มีสูตรปกติเปรียบเทียบเนาะสูตรปกติของเราค่ะ ก็คือชานะคะ 3 ช้อน ก็คือชา 1 ช้อนนะคะ 10 กรัมเนี่ยค่ะ น้ำ 150 ml นะคะเดี๋ยวเราใส่เหมือนกันเลยนะ อันนี้เราก็คือเป็นชา 3 ช้อนค่ะ แล้วก็น้ำ 450 ml นี่นะคะ3ช้อนเท่าเดิมอันนี้คือเรียกว่าเป็นสูตรปกติของเราเลย ทีนี้นะคะเราก็มาใส่น้ำร้อนนะคะ450 ml ค่ะ เป็นสูตรปกติเลย พอดี ใส่เลยนะคะ คนให้ชากับน้ำเข้ากัน แล้วก็ปิดฝากดให้ฟิลเตอร์จมชานิดนึงอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ตั้งเวลา2นาทีนะคะนี่ค่ะอันนี้เรียกว่าสูตรปกติเวลาก็ปกตินะคะ2นาทีแล้วนะคะเรียบร้อยค่ะเราก็จัดการ กดเลย แล้วก็เทเลย เรียบร้อยนะคะณตอนนี้นะคะเน่ก็ทำน้ำชาที่เป็นแบบเรียกว่าสูตรปกติของเราแล้วซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเน่จะแช่ค้างไว้อีก1คืนแล้วเราค่อยมาทำเมนูกันแต่ว่าวันนี้เราจะชิมกันแบบสดๆเลยนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทดลองกันดีกว่าค่ะอันนี้เราต้องจำไว้ก่อนว่าอันนี้เดี๋ยวเราปิดฝาดีกว่าเราจะได้แยกอันนี้เป็นอันที่2อันนี้เป็นอันเพิ่มชานะคะอันนี้เป็นอันแรกค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเน่จะมาชิมนะคะเดี๋ยวหาคนมาช่วยชิมดีกว่าค่ะเดี๋ยวไปหาคนก่อน ตอนนี้นะคะไปเรียกสาวบีมาค่ะทีนี้นะคะตอนนี้เนี่ยคือบีเขาไม่รู้นะคะว่า3เหยือกนี้เนี่ย แตกต่างกันยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะชิมไปด้วยกันนี่ก็จะชิมไปด้วยแล้วก็ให้บีชิมไปด้วยนะคะเริ่มจากอันนี้เลยละกันนะคะอันนี้โอเคเราชิมอันนี้ก่อนอันนี้เราดูอยู่เรารู้เนาะ อันนี้เราจะชิมกันแบบเป็นชาเปล่าๆเลยนะคะ นี่นะคะก็จะร้อนนิดนึง แล้วต้องกินหมดขนาดนี้เลยเหรอ ดื่มน้ำเปล่าตาม บีเดี๋ยวบีชิมนะชิม3อันเนี่ยแล้วเดี๋ยวบีค่อยบอกว่าแต่ละอันเป็นยังไงบ้างเหมือนหรือว่าต่างกันเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชิมอันนี้เนาะนี่นิดเดียวพอ เปลือง เหมือนกันไหม ยังไม่ต้องพูดนะ <laughs> อันนี้นะคะ
เก็บเป็นความลับ
โอเค อ่ะ บีว่า3อันเนี้ยเหมือนหรือต่างกันยังไง เดี๋ยวให้บีบอกก่อนนะคะ
ไม่เหมือนแล้วก็ต่างกันค่ะ
ค่ะ ยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นตัวนี้ชาจะแบบ ดื่มง่ายแต่จืดๆค่ะ
ค่ะ
ดื่มง่ายเหมือนชาจีน ค่ะแต่ถ้าให้ชอบหนูจะชอบตัวนี้มากกว่า
อ๋อ โอเค ทีนี้นะคะ ก็คือถ้าสำหรับของเน่นะคะ ก็คือว่าสำหรับชาตัวเนี้ยจะเหมือนดื่มง่ายๆ คือมีความหอม มีความเข้มของชาที่แบบว่าไม่ได้ ก็คือเรียกว่าดื่มง่ายๆแหละ แล้วถ้าหากว่าอันนี้เป็นสูตรชาปกติใช่ไหมคะ ซึ่งธรรมดาแล้วเนี่ยเราจะมาแช่ค้างคืนหมักชาไว้ค่ะ ก็จะทำให้ชาเข้มขึ้นนะคะ เวลาเราไปทำเมนูต่างๆก็อร่อยขึ้นทีนี้สำหรับ2ตัวนี้นะคะ ที่เรามาทำให้ชาเข้มขึ้นค่ะ ด้วย2วิธีที่ต่างกันเนี่ย ถ้าสำหรับนี่ก็คือว่าตัวนี้เนี่ยเราจะได้ความเข้มที่เป็นชาที่เข้มขึ้น แต่ตัวนี้เราจะได้ความฝาดของชามากกว่า บีได้ไหม ได้ความฝาดของชา
ได้
ตัวนี้เราจะได้ความฝาดของชานะคะ
ได้
ที่มันติดปากอะค่ะมากกว่า เพราะฉะนั้นนะคะ จริงๆถ้าถามว่าเวลาที่เราต้องการให้ชาเข้มขึ้นนะคะ เราอยากจะได้ชาแบบไหน ถ้าหากว่าเราเพิ่มชาอันนี้ต้นทุนเราเพิ่มขึ้นนะคะ แต่มันจะได้เป็นชาที่เข้มขึ้น แล้วก็หวานหวานไม่ฝาด แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้เราแช่ชาให้นานขึ้น เราจะได้ชาที่เข้มบางๆ แต่ฝาด
ฝาด
ใช่ไหมมันจะมีฝาดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ไปลองตัดสินใจกันเอาเองก็ได้นะคะ ว่าเราน่ะอยากจะเพิ่มชาให้เข้มขึ้นเนี่ยในวิธีแบบไหนค่ะ เน่มาแชร์ให้นะคะ เผื่อจะได้เป็นไอเดียว่าอ๋อเวลาที่เราอยากจะได้ชาที่เข้มขึ้น เพราะหลายๆคนมีคำถามเข้ามาแบบนี้เลยค่ะว่าชาที่เราต้องการให้เข้มขึ้นเราจะมีวิธีทำยังไงบ้าง ซึ่งมันก็จะมี2วิธีนี้แหละค่ะ แช่นานขึ้นหรือเพิ่มชา แต่รสชาติชาที่ได้ไม่เหมือนกันนะคะ ก็ไปลองตัดสินใจกันเอาเองเลยค่ะ เน่มาแชร์ให้นะคะ ก็อย่างนี้ละค่ะเน่ก็จะมีความรู้ดีๆ หรือถ้าใครอยากจะให้มาแชร์ความรู้อะไรเมนูแบบไหนบอกมาเดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆมาแชร์ให้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับวิธีการทำน้ำชาให้เข้มขึ้นค่ะ มันมี2วิธีซึ่งมันก็จะได้รสชาติชาที่ต่างกัน เน่มาแชร์ให้นะคะ ไปลองดูกันได้ค่ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ